สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone ชมย้อนหลังพร้อมคลิปพิเศษได้ที่แอป AIS Play และกล่อง AIS Play Box
จะปิดม่านดิวะโหเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
น้องจุ๊บมีอะไรป่ะครับ
อ๋อ อ๋อคือ จุ๊บรู้สึกแปลกๆอะค่ะพอดีไม่ค่อยมีผู้ชายมาห้องจุ๊บอะค่ะ
เอ้าแล้ว น้อง <laughs> แล้วน้องกายล่ะครับ
กายเป็นเพื่อนนะคะ เราสนิทกันจนไม่ต้องมานั่งเกรงใจกันแล้วอะค่ะ
บางทีเนี่ย พี่ก็อิจฉากายเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนเขาจะเข้าใจจุ๊บซะทุกเรื่องเลยอะ
ก็เขาเป็นเพื่อนนี่คะแต่พี่พีท
พี่ทำไมล่ะครับ
เออ พี่พีท
งั้นคิดซะว่า พี่เป็นเพื่อนน้องจุ๊บอีกคนหนึ่งก็แล้วกันครับ
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ โทรศัพท์มาค่ะ พี่พีทจะดื่มอะไรไหมคะเดี๋ยวจูไปเอาให้
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ แค่น้องจุ๊บเนี่ยนั่งอยู่เป็นเพื่อนพี่ก็โอเคแล้วครับ
อย่านะ เล่นตัวไหนแล้วกัน
น้องจุ๊บ เอาออกก่อนไหมครับ
สวยแล้ว
ทำไมน้องจุ๊บถึงมี
คือ ของกายค่ะ คือจุ๊บเอาเสื้อผ้าของกายมาซักอะค่ะก็เลยติดมาด้วย
แต่ว่า
ใช่เลยค่ะพี่พีทเป็นแบบที่พี่พีทคิดเป๊ะเลยค่ะ
พี่ก็มีตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนพี่ส่งมาแกล้งพี่ว่ามันตลกดีอะ
ค่ะ ไปยังวะไปยังวะกายไปยังวะ
เอ้ยมันโฆษณาแล้ว โห
ยังไม่บอกอะล่ะ
ก็บอกอยู่นี่ไงกลัวเวอร์
เออนี่ฉันถามจริงเหอะ ทำไมแกต้องตามฉันไปบ้านพี่พีทด้วยวะ
ฮะ ฉันก็ตามไปช่วยสืบเรื่องพี่พีทไง จะได้รู้ไงว่าเขาเป็นคนยังไง หรือว่าแกไม่อยากรู้อะฮะ
อยากดิ แต่ฉันว่ามันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ปะวะ
นี่แกชอบเขาจริงๆใช่ไหม
เออ ฉันว่าคนนี้แม่งใช่ว่ะ เขาไม่เหมือนใครที่ฉันเคยเจอมาก่อนเลย
แล้วแกมั่นใจได้ไงว่าพี่เขาเป็นคนดี ดูอย่างแฟนเก่าที่แกคบมาดิ แกยังพิสูจน์ไม่ได้เลย
ฉันว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนเรามันก็มีความลับแล้วก็มีข้อเสียมันก็เป็นเรื่องธรรมดาป่ะวะ
นี่ ที่ฉันพูด ที่ฉันบอกแกเนี่ย เพราะว่าฉันขี้เกียจมานั่งปลอบใจแกตอนน้ำตาแกเช็ดหัวเข่า เพื่อนเป็นห่วงเพื่อน นี้ก็ผิดด้วยเหรอวะ
โอ้อย่าดราม่าสิ นี่ ฉันรู้จักพี่พีทแค่ไม่กี่เดือนเองนะแต่กับแกฉันรู้จักมาตั้ง7 ปีนะ ฉันก็ต้องเชื่อแกมากกว่าเขาอยู่แล้วเปล่า กินไป กินไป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 ดราม่านั่นแหละ
นี่แก ฉันขอแกอย่างเถอะวะ ไม่ว่าพี่พีชเขาจะพูดอะไร แกอย่าเพิ่งตอบคบเขาเป็นแฟนนะเว้ย จนกว่าฉันจะบอกว่าเขาดีพอ
อืม ฉันสัญญา กินได้
ได้ ขอบคุณด้วยที่ทนอยู่กับฉันมาตลอดอ่ะ ฉันโคตรรักแกเลย
ฉันก็รักแกเหมือนกัน
สวัสดีครับน้องจุ๊บสวัสดีครับน้องกาย
คนเนี้ยเหรอน้องกาย พี่อ่ะอยากสอนน้องกาย ออกกำลังกายมากเลยนะ
พี่กับภูมิเนี่ยจะไปออกกำลังกายกันที่บ้านพี่ครับ
น้องกายต้องมาให้ได้เลยนะ
พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารับกรรมยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที